มีเพียงสองเราเท่านั้นที่จะอยู่เคียงข้างกัน เหมือนวันก่อนห่างกันแสนไกล หากไม่พบเธอ จะไม่ผันแปรเปลี่ยน เพราะฉันยังคงเก็บเอา ไว้ อยากให้ทุกคนเปิดแฟลชให้หน่อยได้ไหมครับผม ถ้าใครเปิดแฟลชให้พวกเรานะครับผมขอให้คืนนี้กลับไปอย่างมีความหวังนะครับ แล้วก็ใครที่เล็งใครไว้ก็ขอให้สมหวังนะครับ ใครที่ยังไม่มีแฟนผมก็ขอให้มีแฟนแล้วกันเนาะ ใครที่ อยากจะสอบเข้ามหาลัยอะไรก็ขอให้สอบติดแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะหันหลังไว้นะฮะ เราจะดูว่าดวงดาวมันสวยงามแค่ไหนนะครับผม ใครเปิดขึ้นมานะขอให้โชคดีนะครับผม เรามาร้องเพลงนี้ร่วมกันเนาะ แม้นานมาแล้วแสนนาน ที่เรานั้นอยู่ร่วมกันร่วมใช้ เวลาสวยงามแสนสวยงามฉันยังเก็บไว้อยู่ข้างใน ไม่ให้หายไป เราเท่านั้นที่จะอยู่เคียงข้างกัน เหมือนวันก่อนเก็บ เธอไว้ เป็นความรู้สึกให้ยังอยู่ที่เดิมในใจฉัน นานมาแล้ว แสนนาน ขอบคุณครับผม น่ารักมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวให้น้องอุปิมทักทายแฟนเพลงที่อยู่ตรงหน้าหนะครับขอเสียงให้อุปิมดังๆหน่อยครับผม ก็ น้องน่ารักมากนะฮะฝากน้องๆลานดอกไม้ด้วยครับให้เป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับผม เพลงต่อไปเป็นเพลงที่ เราสองวงได้ทำร่วมกันเนาะแล้วก็ เล่นสดได้น้อยมากไม่กี่ครั้งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3ครั้งที่4นะครับแต่ก็อยากจะร้องให้ทุกคนฟังครับเพลงนี้ สำหรับคนที่ อยู่ด้วยกันแต่ก็ ต้องเดินจากกันเนาะเพราะว่าเราสองคนมัน หมดแล้วเพลงนี้ชื่อว่าสุขสันต์วันสุดท้ายครับผม ขอเชิญน้องแอนขึ้นมาด้วยครับผมน้องแอนลานดอกไม้ฮะ <laughs> โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะไม่ได้เล่นนานมากตื่นเต้นเขินด้วย น้องแอนมาตรงกลางไหม ตรงนี้มาเดินมาเดินมาขอเสียงปรบมือให้น้องแอนนะครับน้องเขาเขินฮะน้องเขาเขิน <laughs> มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน มาเดี๋ยวลองดูให้น้องแอน test ไหนใครเคยฟังสุขสันต์วันสุดท้ายบ้างครับผม มาฟังสดพร้อมกันดีกว่านะ โอเค
ในคืนที่มืดมิดใต้แสงจันทร์ ฉันและเธอเรากอดกัน แม้ไม่ได้รู้สึก ใจขึ้นเห็นความจริงโอบล้อมเรา น้ำตาหยดบนหาดทรายขาว แม้ฉันไม่ได้นึก เศร้า แต่ยังพอละเรื่องของฉัน ควรพอเสียที นี่มันบอกแล้วให้คืนนี้เป็นคืน ความ ปล่อยมือฉัน แล้วเดินไปตาม หนทางของเธอ เมื่อไม่รักกันแล้วเข้าใจ ฉันไม่รักเธอ ข้ามคืนวันเหน็บหนาว จนถึงฤดูเปลี่ยนผัน สักที
ในคืนที่มืดมิดใต้แสงจันทร์ ส่องแสงลงมาเพื่อบอกลา คนที่เคยรู้จัก จูบกันผ่านดวงดาวเลือนหายไป ขอให้เราอย่าเจอ กัน สุขสันต์วันสุดท้าย
เลยกันพอละเรื่องของสองเรา
ควรพอเสียที เหนื่อยมามากแล้วให้คืนนี้เป็นคืนบอกลา ปล่อยมือฉันและเดินไปผ่าน หนทางของเธอ เมื่อไม่รักกันแล้วเข้าใจ ฉันไม่รักเธอ คืนวันเหน็บหนาว จนถึงฤดูเปลี่ยนผัน สักที เรื่องดีๆเจอกันไว้ข้างใน จบจากวันนี้มันก็สม ดัง หัวใจเรา ลา รักที่ไร้ซึ่ง ความเข้าใจ เธอก็คงรู้มันเป็นเช่นไร ก่อนลากันแล้วไปให้ไกล โอ้ สุขสันต์วันสุดท้าย ลา สุขสันต์วันสุดท้าย สุขสันต์วันสุดท้าย ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องๆลานดอกไม้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ